อึ้งมากโตแล้วสวยมากๆ น้องมายูแต่งชุดไทยรำเป็นครั้งแรกในชีวิตในวันลอยกระทง เพิ่งจะฉลองวันครบรอบสิบขวบไปไม่กี่วันสำหรับน้องมายูลูกสาวสุดที่รักของเมปฏิดาและหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และต้องบอกเลยว่าน้องมายูยิ่งโตยิ่งสวย เพราะลูกสาวนั้นหน้าตาเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลย โดยล่าสุดได้เห็นน้องมายูที่ทำเอาคนเป็นแม่ก็ยังอึ้งถึงกับต้องร้องอุ๊ยเพราะไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ที่เห็นน้องมายูยอมแต่งชุดไทยในวันลอยกระทงกับแคปชั่นที่แม่เมย์เขียนเอาไว้ว่า อุ๊ยเป็นไปได้ยังไง พร้อมแต่งตัวค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าลุ้นกันค่ะวันลอยกระทง นี่ขนาดแต่งยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ทำเอาแฟนๆกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลย เช่นน่ารักมากๆ สวยจังพี่ยู นางนพมาศมาแล้ว สวยมากๆ สวยมากค่ะลูก ลูกสาว สวยมากค่ะ น่ารักมากๆหน้าเหมือนพ่อกับแม่คนละครึ่งเลยค่ะ น่ารักมาก ตาสวยเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ และก็ยังมีคำชมอีกมากมายอาทิ เป็นสาวแล้วหนูสวยมากน้องมายูน่ารักที่สุดเป็นต้นค่ะค่ะก็มีพ่อที่หล่อและแม่ที่สวยแบบนี้ ลูกสาวไม่สวยก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วนะคะ ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววนางเอกเหมือนคุณแม่ขึ้นทุกที จะน่ารักและสวยขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ